รับรางวัลไปปลดหนี้ ส่งลุ้นได้ทุกวันตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมถึง 15 กรกฎาคม 2567 ปลดหนี้ทุกวันหมื่นแสนล้าน MM150 ปลดหนี้ทุกวัน หมื่นแสนล้านบาท M150 ปลดหนี้ทุกวัน หมื่นแสนล้าน
เย้
กลับมาพบกันทุกวันนะครับกับแคมเปญแห่งปีครับ M150 จับมือกับ Workpoint อาสาช่วยคนไทย ปลดหนี้ในแคมเปญปลดหนี้ทุกวันหมื่นแสนล้าน
หมื่นแสนล้าน
ไม่ว่าคุณจะเป็นหนี้จากไหนก็แล้วแต่นะครับ แค่ดื่ม M150 แค่นี้เองครับ คุณสามารถลุ้นได้แล้ว
สามารถร่วมรุ้นนะคะได้3ช่องทางในการปลดหนี้ค่ะ
1ครับ
ช่องทางที่1ค่ะเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรพับใส่ฝาส่งไปที่ร้านค้าหรือแมคโครทั่วประเทศค่ะหรือส่งไปที่ตู้ปน150ปตสนนทบุรี11000ค่ะ
และ2ครับ
กรอกรหัสใต้ฝาในไลน์แต้ม M @M150 ค่ะหยิบมือถือของคุณค่ะสแกน QR Code ด้านหน้าทีวีตอนนี้แค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วค่ะ
และสุดท้ายครับช่องทางที่3ครับ
ลูกค้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะกรอกรหัสใต้ฝานะคะจากไลน์แต้ม M นะคะและสำคัญอย่าลืมลงทะเบียนทุกครั้งคุณจะมีสิทธิ์เพิ่มทันทีอีก1 สิทธิ์ค่ะ
1 สิทธิ์ทันทีเลยครับนี่คือทั้ง3ช่องทางของเรานะครับและตอนนี้ได้เวลาแล้วครับที่จะช่วยคนไทยปลดหนี้ครับมาเริ่มกันเลยครับ
วันนี้เรามีตัวแทนจากทาง M150 ค่ะให้เกียรติมามอบโชคในวันนี้ด้วย
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณปวริศ ตรีรัตนเกษมนะครับหรือว่าคุณปัดครับตัวแทนจำหน่ายเครื่องดื่ม M150 จากบริษัท PA หนองคายดิสทริบิวเตอร์จังหวัดหนองคายครับเชิญเลยคร
เรียนัเชิญค่ะคุณปาดสวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมอบโชคครับเราจะช่วยคนไทยปลดหนี้ครับเชิญประจำที่ได้เลยฮะ
ถ้าพร้อมแล้วโก
เริ่มครับ
ย
รางวัลแรกนะครับทองคำมูลค่า 5,000 บาทในวันนี้นะฮะ
จะเป็นของใคร
จะเป็นของใคร
กระบะฝาเอ็มค่ะจาก3ช่องทางของเราเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรพับใส่ฝาก็ได้ลุ้นโชคแล้วค่ะ
เรามีทั้งหมด3ช่องทางนะครับวันละ3รางวัลทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วครับ ขอ1ฝาครับ ครับรายชื่อของผู้โชคดีท่านแรกในวันนี้นะครับคุณคูณพลศรีครับ
กระบะต่อไปก็ส่งมาเยอะเช่นเดียวกันคุณกัน
ใช่ครับผม
ขอให้โชคดีนะคะไปต่อกระบะที่2ค่ะถ้าพร้อมแล้วโกย กระบะลายแต้มเอ็มค่ะทองคำมูลค่า 5,000 บาทจะเป็นของใคร วิธีสมัครง่ายมากๆเลยนะคะ กรอกรหัสใต้ฝานะคะส่งไปที่ไลน์แต้มเอ็ม @M150 หรือ โทรศัพท์มือถือของคุณนะคะสแกน QR Code ด้านหน้าทีวีหน้าจอของเรามีสิทธิ์ลุ้นทันทีเลยค่ะ
เอาละครับขอหนึ่งรายชื่อนะฮะ ได้แล้วครับคุณอารักษ์วราใบแก้วครับจากอยุธยาครับ
เราจะไปต่อที่กระบะที่3ค่ะกระบะลูกค้าเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะกระบะนี้พิเศษค่ะลงทะเบียนปุ๊บรับสิทธิ์เพิ่มอีก1สิทธิ์ทันทีเลยค่ะ
ได้เลยครับ มาเลยครับรางวัลสุดท้ายครับ
พร้อม ก้อย
รางวัลสุดท้ายนะครับจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะลงทะเบียนรับสิทธิ์เพิ่มอีก1สิทธิ์ทันที
เจอกันแบบนี้ทุกวัน6 โมงเย็นค่ะ3รางวัลวันนี้ทองคำมูลค่า 5,000 บาทค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดี อย่าลืมลงทะเบียนนะคะลูกค้าเซเว่นอีเลฟเว่นรับเพิ่มอีก1สิทธิ์ค่ะ
โอ้ในชิ้นส่วนเยอะมากนะฮะ
3กระบะส่งกันมาเยอะจริงๆค่ะ
ผู้โชคดีจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วครับ รายชื่อผู้โชคดีนะครับคุณพัชรากร ศรีสำลีครับจากอุบลราชธานีครับ
ขอแสดงความยินดีกับทั้ง3ท่านนะคะได้รับทองคำมูลค่า 5,000 บาทไปปลดหนี้ค่ะ
เราจะมีแบบนี้ทุกวันนะครับฝากผู้บริหารแล้วกันนะครับอยากจะบอกอะไรคนดูทางบ้านบ้างว่าถ้าอยากปลดหนี้ต้องทำอย่างไร
แคมเปญดีๆจาก M150 อย่าพลาดส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
นะครับเรามีแบบนี้กันทุกวันเลยครับ
และพรุ่งนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีต้องติดตามนะคะคนต่อไปอาจเป็นคุณนะคะเราจะยกทัพมาเจอแบบนี้ทุกวัน6 โมงเย็นค่ะ
กับแคมเปญปลดหนี้ทุกวัน หมื่น แสน ล้าน
M150 ปลดหนี้ทุกวัน หมื่นแสนล้านบาท M150 ปลดหนี้ทุกวัน หมื่นแสนล้าน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการ และวันนี้พบกับแขกมหาโชค พระเอกขวัญใจคนไทย คุณน้ำระพีพัฒน์
ก็เพราะว่าฉัน